สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกิตนานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไปพบคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะ ว่าวันนี้พี่ปูจะชวนทำอะไรนะคะ มาอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูที่อยู่ในมุมเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมก็คือเมนูเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พี่ปูจะทำเมนูง่ายๆ ดีกว่าเพราะว่าไส้กรอกพี่ปูยังเหลือนะคะ พี่ปูจะทำไส้กรอกผัดไข่นะคะ ต้องเลือกเมนูที่มันใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภารกิจที่บ้านยุ่งเหยิงเหลือเกินนะคะ ต้องพาเตี่ยไปหาหมออีก เพราะฉะนั้นเมนูยากทำไม่ได้เลยนะคะ เราอาจจะเจอเมนูง่ายๆกันประมาณ 7 วันนะคะ ดูไปก่อนนะคะ เริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ วัตถุดิบพี่ปูก็จะมีต้นหอมนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะมะเขือเทศแล้วก็พริกนะคะพริกสดนี่แหละ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ที่พี่ปูมีติดบ้านอยู่นะคะ เป็นไส้กรอกผัดไข่ธรรมดา มาดูซิว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ เราเคยเจอแต่แหนมผัดไข่นะคะ วันนี้เรามาลองดูไส้กรอกผัดไข่กันบ้างดีกว่านะคะ พี่ปูทำอะไรยากไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ต้องทำเมนูง่ายๆที่ใช้การตัดต่อน้อยที่สุด แล้วก็ถ่ายทำน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเวลาไม่มีนะคะ พี่ปูจะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะ อะไรอยู่ใกล้มือเราก็หั่นไปค่ะ ดูสิยังวางวัตถุดิบไม่ครบเลยใช่ไหมคะ ไข่ก็ยังไม่มานะคะ กระเทียมก็ยังไม่มีนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งรีบยิ่งล้นนะคะ ในเรื่องความเผ็ดนี้ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ได้มากนะคะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ในเมื่อรีบเราก็ทำง่ายๆนะคะ ความสวยหามีไม่นะคะ เขียงพี่ปูนะคะ กระจัดกระจายนะคะ พี่ปูก็หั่นไส้กรอก ไปทำกันเลยค่ะ เร่งจริงๆนะคะ วันนี้เร่งทุกวันค่ะ พี่ปูใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลยค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ไปเลย ไส้กรอกค่ะ เมนูง่ายๆในเช้าวันนี้นะคะ กระทะของพี่ปูก็มีร่องรอยของความบาดเจ็บมานะคะเพราะว่าใช้แล้วก็กระทะเริ่มจะล่อนหนีพี่ปูแล้วนะคะตอนนี้ เราจะปรุงแต่งรสชาติกันด้วยซอสผัด PUPUN สักเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะเพราะว่าไส้กรอกมีรสชาติบอกแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย เพราะว่ามะเขือเทศของพี่ปูเนี่ยต้องนุ่มหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาขึ้นก่อนนะคะพี่ปูไม่เหมือนชาวบ้านก็คงจะเป็นตอนนี้แหละค่ะเพราะว่าพี่ปูไม่ชอบเอาไข่เข้าไปใส่เลยนะคะพี่ปูก็จะเอา ของพวกนี้ที่พี่ปูผัดแล้วมาใส่จานก่อนนะคะ พี่ปูจะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ในเมื่อเป็นงานเร่งเราเปลี่ยนกระทะเลยค่ะ แล้วพี่ปูไม่รอกระทะร้อนด้วยนะ พี่ปูใช้ไข่3 ฟองนะคะ เตรียมขยี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเมนูไข่ขยี้ไส้กรอกใช่ไหม ไส้กรอกผัดไข่ขยี้เอ๊ะจะเรียกอะไรดีนะ ในซอสผัดของPUPUNก็ถ้าใครไม่มีก็ใช้พวกน้ำมันหอยนะคะซอสหรือว่าซีอิ๊วอะไรใส่ปรุงแต่งนะคะน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะปรุงแต่งรสชาติที่เราชอบ ไข่ไก่อาจจะให้สีสันที่ไม่สวยงามเท่าไข่เป็ดนะคะแต่ว่ามีความนุ่มนวลกว่านะคะ มาแล้วค่ะของที่พี่ปูผัดไว้เมื่อกี้นะคะ พี่ปูชอบให้ไข่ของพี่ปูเป็นแบบนี้ค่ะ ถึงจะดูง่ายแต่ก็รับประกันนะคะว่าได้ใจนะคะคนรับประทานรสชาติก็ดีเยี่ยมนะคะง่ายๆในมื้อเช้าเนี่ยนะคะที่พี่ปูจะทำ ทิ้งไว้ให้ลูกนะคะพี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ